โอเคนะคะ ทุกคนพบกับพี่นกอีกแล้วนะคะ กับรายการ Bird Kaewta Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นกจะมานำเสนอวิธีนะคะ เกี่ยวกับการลงสินค้าหน้าไทม์ไลน์ Facebook แล้ว Facebook แจ้งเป็นรายการสินค้าข้างล่างนี้นะคะ ทุกคนแบบนี้นะ ปกติแล้วนะคะ เมื่อเราลงรูปอะไรไป ถ้า Facebook เขาเข้าใจว่าเราขายสินค้านะคะ เขาจะมีฟีเจอร์ตรงนี้นะคะ ให้ขึ้นมาว่ารายละเอียดผู้ขายนะ คือบางทีเราไม่ต้องการให้ฟีเจอร์ตรงนี้ขึ้นมานะคะทุกคน เราก็ไปกดปิดได้นะคะ หรือกดปิด Market ได้ก็คือเข้าไปที่ไข่ปลา 3 จุดนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยลงมาเห็นไหมคะ ปิดสำหรับรูปแบบการขายนะคะ ก็คือตรงนี้นะ ก็เราก็กดปิดไปเลยนะคะ เนี่ยกดปิดไปแล้วเราก็มาดูยังไม่หายเราไปอีกรอบนึงนะคะทุกคน แล้วก็กดปิดเนี่ยเห็นไหมคะ ลงมาอีกรอบนึงก็จะไม่มีการทัก inbox มาแล้ว ก็เป็นการโพสต์รูปปกติของเรานะคะ เพื่อที่ว่าเพิ่ม reach การมองเห็นนั่นเองนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน สำหรับท่านใดที่ลงภาพต่างๆ แต่ไม่ใช่ภาพที่เราต้องการเจาะจงที่จะขายสินค้า หรือเราเจาะจงก็ตาม แต่ไม่ให้ขึ้นมาว่ามีการขายสินค้า เราก็ไปที่ไข่ปลานะคะ แล้วก็เอาตรงนั้นออกนะคะ ลูกศรปิดการขายนั้นออก โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นกด้วยเนอะ